สวัสดีครับพี่ประสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณเจครับผม
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข่าวเล่าหุ้นครับ
ครับผม อี พี ที่สิบแปดแล้วนะครับผมโอ้โหสิบแปดนี่เป็นวัยขบเพราะจริงๆต้องบอกอย่างนั้นเลยครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวกันก่อนนะฮะ อยู่กับผมเจไตรพันธ์สุวรรณปุระครับ จาก ShakeHoon ครับ
ครับผมผมประสิทธิ์กรโชคอนันต์นะครับบรรณาธิการข่าวของสำนักข่าวหุ้น Insight เว็บไซต์ หุ้น อินไซต์ ดอท คอม ครับผมนะครับเอ้าเราต้องขอบคุณสปอนเซอร์หน่อยเนาะ
ได้ครับ อ่าเริ่มจากนี่เลยกันกุล
ครับผมแล้วก็ตามด้วยชโยกรุ๊ปครับผม
แล้วก็โปรเอ็นครับ
แล้วก็ ครับผม
อี พี สิบแปด นี้เราต้องบอกว่าเราต้องตามเกาะติดกระแสอย่างต่อเนื่องเลยนะพี่ประสิทธิ์ โดยเฉพาะในเรื่องของมาตรการคลายล็อกครั้งสำคัญเลยดีกว่า
ใช่ครับเรามีการปักธงนะวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้เปิดประเทศต้อนรับเวลคัมนักท่องเที่ยวโดยไม่ต้องกักเนื้อ
กักตัว
กักตัวอ่า
พอนายกประกาศไปอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยทำให้วันนี้ทั้งวันเลยตั้งแต่เช้าเลยนะพี่รถติดมากๆ ทุกอย่างกลับมาสู่สภาวะปกติ ตอนนี้ผมรู้สึกได้เลยนะ ผมรักมอเตอร์ไซค์มากเลยตอนนี้
อ้าวเหรอ จะไปทะลุแก๊สที่ไหนล่ะ
<laughs> ไม่ใช่ คือแบบว่าเวลาเดินทางเนี่ย
<laughs>
ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดช่วงช่วงที่ผ่านผ่านมาก่อนที่จะเราจะมีล็อกดาวน์เกิดขึ้นเนี่ย เราจะสามารถกะเวลาได้นะ ว่าเฮ้ยจากในเมืองไปนอกเมืองนะจากนอกเมืองมาในเมืองเนี่ยต้องใช้เวลากี่ชั่วโมงถึง
อืม
แต่พอวันนี้ปุ๊บโอ้โหพี่มันติดทั้งวัน ติดตั้งแต่เช้ายันบ่าย
เอาง่ายเจอทั้งฝนตกนะน้ำ
อืม
รอการระบายเยอะแยะมากมายนะครับเรียกว่าก็ทำให้เวลากลับบ้านทีนะกลับที่พักทีก็
<laughs> อืม
ใช้ระยะเวลาเอางี้แล้วกัน
ใช่ เราต้องบอกแหล่งข่าวของเราด้วยนะ บอกว่าเวลาจัดงานเนี่ย อย่าจัดเช้ามากเกินไปนะครับ สายๆหน่อยก็ได้
<laughs>
ในส่วนของดีเทลที่นายกได้ออกมาแถลงในช่วงที่ผ่านมานี่ก็ถือว่ามีนัยยะสำคัญในหลายๆประเด็น โดยเฉพาะในเรื่องของภาพธุรกิจแล้วก็ภาพของหุ้นไทยตลาดหุ้นไทยด้วยนะพี่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาพของการท่องเที่ยวหนึ่งเรื่องภาพของโรงแรมอะไรต่างๆเนี่ยโหตอนนี้หลายๆบริษัทจดทะเบียนเนี่ยออกมาเลย เราพร้อมแล้วเราพร้อมแล้วที่จะแบบว่าเปิดรับนักท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบ
ครับผมนะเรียกว่าเป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันนะนอกจากวันที่หนึ่งเปิดรับท่องเที่ยววันที่หนึ่งธันวาก็เป็นวันที่ต้องมานั่งดูด้วยว่าสถานบันเทิงนะครับจะกลับมาเปิดหรือว่าให้บริการเรื่องราวของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อืม อืม
ทานในร้านได้หรือไม่ก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันตรงจุดนี้ครับผม
อื้อฮือ เอ๊ะอันนี้อันนี้ต้องให้พี่ประสิทธิ์ติดตามเกาะติดแล้วเนี่ยว่าไปต้องไปสำรวจหน่อยนะ <laughs> ว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากวันนั้น
<laughs> เอาแต่ก็มีข่าวดีนะที่ว่าเห็นมีข่าวมาว่าเขาจะเอาอะไรนะลิซงลิซ่ามาเขาดาวที่ภูเก็ตด้วย
เออ อืมโหใช้
นะเรียกว่าเป็นการสร้างแบรนด์สร้างทำให้แบบว่าโอ้โหภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์บ้านเราต้องบอกเลยว่าแหม่เจ๋งเป้งเอางี้แล้วกัน
สองร้อยล้านเลยนะ
อ่า นั่นแหละครับก็เป็นที่ต้องมานั่งติดตามกันนะตรงนี้ว่าเห็นว่าลิซ่าชอบกินอีกอย่างนี้นอกจากลูกชิ้นปิ้งนะลูกชิ้นทอดนะเขาอยากชอบกินแกงพะแนง
อ๋ออยากกลับมากินแกงพะแนงที่บ้านเกิดอีกครั้งหนึ่ง
เออเอาละเอาไม่รู้พะแนงหมูหรือพะแนงไก่หรือพะแนงเนื้อเราก็ไม่รู้เนาะพูดง่ายๆ
อ่ะอ่ะพูดถึงเรากลับมาในเรื่องของหุ้นเนี่ยถ้าเกิดหลายๆคนทั่วไปเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยพอมีมีการเปิดประเทศขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะมองว่าเฮ้ยทุกอย่างมันจะเริ่มดีขึ้นทุกอย่างเริ่มจะคลายตัวเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นแต่ถ้าเกิดมองในมุมของภาพของตลาดหุ้นไทยเนี่ยพี่ประสิทธิ์มองว่ายังไงเดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมเนี่ยมองตามแล้วก็คอมเมนต์มากับเราด้วยดีกว่าว่าคุณผู้ชมเนี่ยมองยังไงว่าถ้าเกิดรัฐเนี่ยเปิดประเทศขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนแล้วก็จะมีเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นไปจนถึงธันวามกราเนี่ย คิดว่ามันส่งผลดีต่อประเทศมากน้อยแค่ไหนดีกว่าดีไหมพี่ประสิทธิ์ให้ให้คุณผู้ชมคอมเมนต์กันสักนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับผมน่าถือเป็นอะไรที่ต้องติดตามนะครับอย่าลืมว่าหุ้นเนี่ยเพียงแค่มีกลิ่นอะไรที่แบบว่าโชยมานะเรียกว่าราคาเนี่ยมักจะนำแล้วเอางี้แล้วกันนะหุ้นในหลายตัวมันนำไปแล้วถามว่าเอ๊ะว่าจะ
มันนำไปแล้ว อืม
ทำยังไงในเมื่อหุ้นนำข่าวดีไปแล้วนะครับ
ใช่
ในแง่ของคนที่เล่นก็ต้องไม่ควรที่จะผลีผลามนะฮะก็ต้องไปควานหาแล้วว่าตัวไหนที่ยังคงดักดานนะยังคงแบบยังไม่ขยับอ่าตัวนั้นก็จะ
อืม <chuckles>
ถูกหยิบขึ้นมานะถูกหยิบขึ้นมาเล่นกันอีกรอบหนึ่งอันนี้ก็ต้องมานั่งจับกระแส
ครับ
เกาะกระแสกันให้ดีๆตรงจุดนี้ครับผม
ครับ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็นนักวิเคราะห์หลายๆโบรกเนี่ยเขาก็ออกมาวิเคราะห์ในเรื่องของ indicator โดยเฉพาะของหุ้น เอ โอ ที เขาบอกว่าหุ้น เอ โอ ที เนี่ยหุ้นหุ้นสายการบินหรือเป็นหุ้นที่แบบว่าเกี่ยวกับเรื่องอากาศยานต่างๆเนี่ยตรงนี้เขามองว่ามันจะเป็นจุดสำคัญที่จะทำให้หลายๆภาพมันจะออกมาชัดเจนแต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ย เอ โอ ที ตอนนี้ราคาเนี่ยมันก็ถือว่าไปแบบไปชนเพดานแล้วพอสมควรก็คือว่ามันขึ้นไปถึงจุดเกือบจะสูงสุดอีกครั้งหนึ่งแล้วถ้าเกิดใครที่มาซื้อในช่วงที่นายกประกาศเนี่ยอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะพี่นะแต่ถ้าเกิดใครซื้อช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมาช่วงล็อกดาวน์เนี่ยช่วงหนักๆเนี่ยอันเนี้ยคุณอาจจะได้กำไรจากตัวนี้ไปบ้างไม่มากก็น้อย้
ใช่ครับผม โอ เป๋าตุงเลยเป๋าตุงเลยเอางี้ละกันนะใครแบบว่าซื้อในช่วงที่แบบว่าวิกฤตหนักๆนะก็จะเป็นอะไรที่แบบมันเป็นคตินะว่าทุกครั้งที่มีวิกฤตย่อมมีโอกาสนะแต่ว่าความว่าโอกาสเนี่ยขึ้นอยู่ว่า
อืม ใช่
คุณกล้าที่จะคว้าโอกาสนั้นในการเข้าซื้อหรือไม่นั่นเองนะเรียกว่า
ใช่ อืม
เกมมันมี พลิกนะทั้งได้แล้วก็เสียตรงจุดนั้นครับผมนะก็ต้องมาดูเรียกว่าคุณต้องโฟกัสตรงหน้าหน้ากระดานในหน้าจอว่าเขากำลังเล่นอะไรในวันนี้
<chuckles> อืม
ทุกคนรู้เหมือนกันเลยว่าเฮ้ยธีมเปิดเมืองเปิดประเทศต้อนรับท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็น
ครับ
story ที่แบบว่าดีอ่ะพูดง่ายๆนะเรียกว่า
ใช่
แต่ว่าจำนวนที่นักท่องเที่ยวจะเข้ามาประเทศเราเนี่ยจะมากน้อยแค่ไหนก็ต้องดูต้นทางเลยนะว่าเขาปล่อยให้คนของเขาเนี่ยเข้ามาหรือเปล่า
อืม ใช่ ถูก
นะครับบางคนอาจจะบ่นนะในใจว่าเฮ้ยคุณเวลคัมนักท่องเที่ยวโดยไม่ต้องกักตัวแต่บ้านเราประเทศเราหลายๆจังหวัดยังอยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม
อืม ครับ ครับ
นะโรงเรียนก็ยังปิดอยู่
อืม
มันก็เป็นที่แบบว่าเอ้ยคือทุกคนก็อาจจะบ่นๆกันไปอะไรกันไปอะไรเงี้ยนะฮะพูดง่ายๆคือการที่เปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวมันก็เป็นมันเป็นการแลกอ่ะคุณได้อย่างหนึ่งแต่คุณก็ต้องพร้อมที่จะเสียอีกอย่างหนึ่งเอางี้แล้วกัน
อืม อืม อืม
นะครับมันต้องแลกเอาง่ายเรื่องราวของความเป็นอยู่นะเรื่องราวของ
ครับ
โควิด สิบเก้า เองก็ยังมีการแพร่ระบาดอยู่ก็ไม่ได้แบบว่าหมดไปนะตัวเลขยังแบบว่า
ใช่
ทะลุหมื่นทะลุหมื่นวันต่อวันเลยเอางี้แล้วกัน
ใช่ ทั้งหมดตอนนี้ story ของเรามีสามเรื่อง ก็คือมีทั้งโควิด ทั้งน้ำท่วมนะ
อืม
ทั้งสภาวะเศรษฐกิจ
ใช่ครับผม
โอ้ตัวนี้มันประเดประดังเข้ามาสามเรื่องเนี่ย นักลงทุนจะต้องดูให้ดีๆนะฮะ ว่าการเปิดเมืองจริงเนี่ย แล้วอะไรมันมีผลกระทบ มันมีความเสี่ยงเพิ่มเติม อีกช็อตหนึ่งที่ผมอยากจะฝากให้กับนักลงทุนแล้วก็พี่ประสิทธิ์ก็คือว่านอกจากภาพของการเปิดเมืองเนี่ย ทุกคนก็จะมองว่าอุ้ยการท่องเที่ยวน่าจะดี ภาพของเรื่องของสายการบินก็น่าจะดีด้วย
อืม
แต่อย่าลืมนะครับว่ามันจะมีอีกช็อตหนึ่งที่นักลงทุนต้องตามก็คือว่าการประกาศของนายกในการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่หลังจากนี้มันจะมีกลุ่มไหนที่ได้รับอานิสงส์ก็อย่างพวกนิคมอุตสาหกรรมนะพี่ประสิทธิ์เราไม่ได้พูดถึงเลยพวกกลุ่มนิคมกลุ่มรับเหมาแล้วก็กลุ่มพวกรับเหมาเรื่องรถไฟฟ้า
ครับผม อืม ครับผม ครับผม
ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่ามีสัญญาณที่นายกบอกมาเฮ้ยเดี๋ยวเราเปิดประเทศเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจอัดฉีดเม็ดเงินภาคเอกชนในต่างๆในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แต่ว่านักลงทุนจะต้องจับตาให้ดีว่าเราต้องเลือกเฟ้นหาหุ้นที่น่าจะเข้าข่าย
ใช่ครับผมนะก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันนะเพราะว่าอย่าลืมว่านิคมเนี่ยสองเด้งเนาะในเรื่องของบาทอ่อนด้วยนะครับก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าแหมการช็อปนะต้องบอกว่ากำลังซื้อเขาก็มีมากขึ้นอ่ะพูดง่ายๆนะครับเรียกว่าในแง่ของหุ้นนิคมในตลาดก็มีหลายตัว
อืม อ๋อใช่ อืม อือฮึครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวของอมตะนะครับตัวของ ดับเบิลยูเอช
อืม
เอ นะครับตัวของนวนครนะครับแล้วกำลังจะมีน้องใหม่เข้ามาคือตัวของปิ่นทองนะครับตรงจุดนี้ไอ
ครับ อืม อ๋อ
พี โอ ไอ พี โอ ปิ่นทองอ่ะพูดง่ายๆนะครับ
อืม พูดถึงหุ้นกลุ่มรับเหมาก็จะเป็นพวก ซี เค
อ่าใช่ครับผมนะฮะ
ซี เค นี่โหเจ้าใหญ่เลย จะต้องดูได้เลยนะว่าเขาจะไปส่งไม้ต่อให้กับบริษัทไหนอีกนะ เขาก็คงไม่ได้ทำคนเดียวหรอกใช่ไหม แล้วก็มีอีกอัน่นึงคือคือ
ใช
เบม บี อี เอ็ม
อืม
ใช่ไหม
ครับผม
อันเนี้ย
นะ
สายสีม่วงเนี่ยต้องมาแล้ว
หุ้นในอาณาจักรของ ซี เค หรือว่าชอการช่างนี่มีมีหลายตัวหลายธุรกิจนะฮะแต่ละตัวก็จะมีความโดดเด่นนะมีความที่แบบว่าสตอรี่ของตัวนั้นก็น่าติดตามไม่ว่าจะเป็นตัวของ
อืม
ซี เค พี
ครับ
นะครับก็ถือเป็นเรื่องที่แบบว่าแหมหุ้นโรงไฟฟ้าละพูดง่ายๆก็เป็นเรื่องที่แบบว่ามาแบบเสือนอนกินนะเราเห็นเรื่องราวของน้ำมาเยอะๆเนี่ยแหม
ครับ อืม
ซี เค พี เนี่ยเขายิ่งชอบนะในแง่ของการผลิตกระแสไฟฟ้า
โอ้โห
นะครับผมนะฮะ
เข้าทางเขาเลยนะเนี่ย
นะก็แต่ถามว่าไอ้เกมหุ้นเนี่ยมันก็จะมาเป็นระลอกคลื่นนะผมว่าคุณท่านผู้ชมผู้ฟังนะ
อืม
อี พี ที่สิบแปดก็ต้องแบบว่าเกาะติดสถานการณ์ว่าทีมนี้เขา
ใช
ใช้จังหวะนี้ใน่การเล่นเล่นหรือเปล่าบางทีแบบเออเราคุยแบบหุ้นอาจจะนอนนิ่งก็ได้นะ
ใช่ อ่า
นอนขาชี้ฟ้าเนี่ยรอรอรอใครมาปลุกอะไรเงี้ยนะฮะตรงจุดนี้
<laughs> ใช่ ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะอยากจะดูเจาะลึกเราจริงนะ เราคุณผู้ชมสามารถดูได้ทั้งในเพจของหุ้น Insight ด้วยนะฮะคือเรามีหมด
ครับผมแล้วก็เช็คหุ้นด้วยนะเออเช็คหุ้นก็มี
มีหมดครบทุกอย่างเลย สามารถดูได้เลย แล้วก็ก่อนที่จะเข้าเรื่องต่อไปเนี่ย เราฝากให้คุณผู้ชมเนี่ย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจ เรื่องต่อไปนี้ที่พี่ประสิทธิ์จะเล่าให้ฟังเนี่ย ต้องจับตาให้ดีๆเลย
อ๋อผมว่าคนน่าจะถามกันเยอะนะเมื่อ อี พี ที่แล้วนี่ที่คุยถึงหุ้นตัวของสตาร์ค
อืม ใช่
เออบางคนบอกเฮ้ยสตาร์คหรือสตาร์ฟวะอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องมานั่งติดตามกันนะเรียกว่าการที่เขาพยายามแบบจะทะลุห้าเนาะแบบไปยืนห้าบาทสามสิบอะไรให้ได้แต่ก็โดนแบบโดนแบบว่าแหมฟ้าผ่านะเอาพูดไง
ครับ อืม เออ
ฟ้าผ่าแผ่นดินถล่มโอ้โหข้อสันนิษฐานนี่เยอะแยะมากมายนะครับในตลาดเราเห็นว่าบางเพจก็บอกมีการคาดการณ์นั้นคาดการณ์คือถามว่ามีใครรู้ไหมก็
อืม
ไม่มีใครทราบนะตัวบริษัทเองก็ทำสมาธิอยู่ในถ้ำอมิตพุทธพุทโธธัมโมสังโฆนะแต่ในแง่ของคนเล่นเองนี่แบบจิตใจมันหวั่นไหวอ่ะเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะทำไมแบบ
ครับ อืม <chuckles> เออ อืม ๆ
ลูกมะพร้าวลูกเดียวมันโดนตุ๊บกระต่ายนอนอยู่ไอ้ยา
ใช่
วิ่งหนีกันเลยเออกระต่ายตื่นตูมหรือเปล่าอ่าอันนั้นอันนั้นผมว่าบางคนบอกว่าฉันขายก่อนฉันได้เปรียบจะถอยกลับมาตั้งหลักก่อนดีกว่านะเพราะไม่รู้ว่าสิ่งที่คาดหวังไว้เนี่ยมันจะเป็นไปตามที่คาดหวังหรือไม่
เออ อา อืม
นะครับก็ต้องมานั่งติดตามมานั่งดูกันเลยถามว่าพื้นฐานเขาเปลี่ยนไหมพื้นฐานสตาร์เองไม่ได้มีการเปลี่ยนนะครับเพียงแต่ว่าเกม
อืม อือฮึ
หน้าหุ้นเองเนี่ยมันเปลี่ยนไป นะหุ้นลงคนก็มองในแง่ลบ
อืม
หุ้นบวก
อืม
คนก็มองว่าเฮ้ยมันต้องมีข่าวดี อันนี้เป็น
อืม
นานาจิตตังนะครับผมอันนี้ครับผม
เออสัจธรรมสัจธรรมเลยของหุ้น
สัจธรรมของวงการหุ้นแหละหุ้นขึ้นเนี่ยโอ้ยข่าวดีหุ้นข่าวดีนี่เอามาร้อยเรื่องกันหุ้นลงมันต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้อะไรอะไรเงี้ยโอ้โหมันสารพัดเอางี้แล้วกันนะครับขึ้นอยู่ว่าคุณมีแรงจินตนาการคุณมีแรงมโนแค่ไหนนะครับตรงจุดนี้ก็สัญญาณของการลงของหุ้นก็ต้องบอกเลยว่ามันก็ต้องมีข่าวในเชิงลบหรือข่าวออกแนวกลิ่นไอแบบเฮ้ยผิดหวังไม่แน่ใจฉันขายก่อนดีกว่าอะไรก่อนก็เป็นเรื่องของ
อืม อืม อืม
กลยุทธ์ ยุทธวิธีตรงจุดนี้ครับผมนะแต่ว่าถ้าเบื่อว่าคุณมั่นใจในตัวของสตาร์ค
อืม อืม
นะครับคุณก็ต้องไปดูของพื้นฐานนี้พื้นฐานเขาเป็นยังไงถ้าพื้นฐาน เขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงข่าวที่เขาแจ้งตลาดหลักทรัพย์มาก็ยัง ไม่มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนั่นก็คือ
อืม
ไม่มีอะไรในกอไผ่เพียงแต่ว่าหน้าเสือ หน้ากระดานหุ้นมันทำให้คนแบบว่าคิดในเชิงลบเท่านั้นเองครับผม
อืม อืม ก็ถือว่าชัดเจนนะ ก็คือว่าดูตาม สัญญาณแล้วกัน ดูตามสัญญาณ
นั่นแหละสัญญาณชีพ นะหุ้นวิ่งข่าวดีหุ้นลงข่าวร้าย
อืม
<laughs> อ่ะทุกตัวเป็นงี้ทุกตัว
เดี๋ยวก็จะกลับมาเหมือน เดี๋ยวกลับมาเหมือน เอ โอ ที อ่ะ นะ ถูกไหม ไอตอนที่ไม่มีใครสนใจอ่ะ
<laughs>
ไม่มีใครซื้อ ถูกไหม
เออครับผม
แต่พอเปิดเมืองปุ๊บ เอาละ ขึ้นมา เอาซื้อไม่ทันตกขบวน
เออนะฮะก็อันนี้ขึ้นอยู่การตัดสินใจคุณจะซื้อในช่วงที่มันแบบว่าเลวร้ายนะแล้วก็รอวันที่มันฟ้าสีทองผ่องอำไพตรงจุดนั้น
อืม อืม
อืมอ่ะของแถมนะครับผมเชื่อว่าในช่วงที่ว่าเฮ้ยงบกำลังจะ
อืม
หลั่งไหลมานะผมก็เชื่อว่าต้องมานั่งดูงบของพวกโรงพยาบาลนั่นแหละเอางี้แล้วกันโรงพยาบาลไหนจะทำกำไรได้ดีที่สุดในไตรมาสที่สามรวมถึงไตรมาสที่สี่รวมถึงปีหน้าด้วยว่าเขาจะมีหมัดเด็ดยังไงในการที่แบบว่าตักตวงกำไรอ่ะพูดง่ายๆนะครับยิ่งเปิดเมืองเปิดประเทศโควิดก็ยังคงอยู่ตรงจุดนั้นแล้วว่า
อืม อืม อืมอืม อืม
โรงพยาบาลไหนมีจุดแข็งอะไรผมว่าก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันนะครับเรียกว่าเป็นแล้วไม่สามารถขอส่วนลดได้คุณต้องจ่าย
<chuckles>
เต็มๆสำหรับการรักษาพยาบาลครับผม
เต็มเต็ม โอ้โห ก็ยิ่ง ยิ่งมีประมาณสิบประเทศที่นายกบอกอะนะ โดยมีโดยเฉพาะจีน พอจีนเข้ามาแล้วก็พวกตะวันออกกลางเข้ามาเนี่ย ผมคิดว่านะ ยังไงนะ กลุ่มโรงพยาบาลเนี่ย เต็มแน่นอน รอดู
ครับผม
รอดูอย่างเดียว
อ่านะเรียกว่าเราต้องป้องกันตัวเองแบบว่าสามร้อยหกสิบองศาเสมือนหนึ่งว่าทุกคนเป็นโควิดเราก็ต้องป้องกันตัวเองแบบกาดอย่าตกนะครับผม
อืม อืม ใช่ครับ ทั้งหมดนี้เราสามารถดูข้อมูลต่างๆได้นะฮะ ทั้งในแฟนเพจของหุ้น Insight
ครับผมแล้วก็ใน ShakeHoon ด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะสั่นกระดิ่งตุ้งติ้งตุ้งติ้งตุ้งติ้งนะตีกลองแบบ
ได้
รัวไปเลยตรงจุดนั้น
อ่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นคุยข่าวเล่าหุ้นใน อี พี สิบแปด นะครับ แล้วเราหวังว่าเนี่ยครั้งต่อไปเนี่ยเราจะได้หลุดออกมาจากกรอบที่เขาเรียกว่าเป็น social distance แล้ว แล้วเราจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจกันข้างนอก พี่ประสิทธิ์เราพร้อมไหม
ครับผมนะพร้อมครับผมนะวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี ที่สิบเก้าเด็ดดวงเด็ดดาวครับผม
แน่นอนไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ